ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นอกเวลาขายโดนปรับจริงไหม จริงนะครับ ปรับทั้งคนดื่มและเจ้าของร้านจริงไหม จริงอีกแล้วครับ จากวันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นะฮะบังคับใช้พรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับใหม่เนี่ยคือเมื่อถึงเวลาห้ามขายบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นหรือเที่ยงคืนถึง สิบเอ็ดโมงเช้าเนี่ยหากมีลูกค้านั่งต่อและดื่มต่อที่ร้านเนี่ยคือแบบทั้งๆมีเบียร์เหลืออยู่ครึ่งขวดหรือครึ่งเหยือกอะไรแบบนี้จะโดนปรับ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะทั้งร้านและตัวลูกค้าเองคือโดนทั้งคู่เลยนะครับล่าสุดเลยประเทศออสเตรเลียก็เลยออกข่าวมาเตือนประชาชนของเขานะครับว่าถ้ามาเที่ยวเมืองไทยของเราเนี่ยควรที่จะระวังกฎหมายนี้ไว้ด้วยคือถ้าดื่มนอกเวลากฎหมายที่กำหนดเนี่ยก็ดื่ม สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองแล้วเนี่ยบ่ายสองเป๊ะคุณจะต้องลุกห้ามอยู่ที่ร้านห้ามดื่มหรือห้าโมงถึงเที่ยงคืนนะครับก็คือพอเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ยคุณต้องหยุดเลยนะฮะไม่งั้นคุณจะโดนปรับทั้งลูกค้าทั้งร้านโดนทั้งคู่เลยนะครับแล้วอย่างผมเนี่ยผมก็เปิดโรงเบียร์สหประชาชื่นนะฮะผมต้องทำไงฮะคือผมต้องเตรียมนกหวีดไว้ไหม พอใกล้ เที่ยงคืนปุ๊บเป่าหนึ่งทีปี๊บลูกค้าครับเตรียมตัวนะครับกลับบ้านกันครับแล้วพอเที่ยงคืนปุ๊บก็เป่าอีกที ปิ๊บปิ๊บปี๊บจบเกมการดื่มครับทุกคนออกจากร้านให้หมดนะครับไม่งั้นผมจะโดนนะครับลูกค้าซวยด้วยนะครับงี้เหรอ ลูกค้าที่ไหนเขาจะพอใจวะนึกออกปะเขาได้อารมณ์เสียดิถ้าผมไปอารมณ์เสียลูกค้าเสร็จแล้วเนี่ยเขาไม่กลับมาอีกเลยผมทำไงอะอยู่ดีๆให้ผมมานั่งไล่ลูกค้าอย่างนี้เหรอตอนเที่ยงคืนกลับบ้านเลยครับกลับบ้านกลับบ้านให้หมด ไปก็เป็นไปไม่ได้นะฮะไงก็ฝากไว้ให้คิดด้วยแล้วกันแต่อย่าเพิ่งกังวลไปนะฮะเพราะเดี๋ยวจะมีกฎหมายลูกออกมาอีกและหวังว่าผู้บังคับใช้กฎหมายจะอนุโลมให้เราในระหว่างนั้นนะครับยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ